สรงน้ำพระที่บ้านอย่างถูกต้องถูกวิธี อานิสงส์แรงมาก วิธีสรงน้ำพระที่บ้าน การทำความสะอาดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา และพระพุทธรูปอย่างถูกวิธี การสรงน้ำพระคือการทำความสะอาดพระพุทธรูปหิ้งพระรูปภาพรวมถึงที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปให้สะอาดบริสุทธิ์ควรทำเป็นประจำปีละ1ครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกคนในบ้านด้วยขั้นตอนด้วยวิธีที่ถูกต้องก็จะได้อานิสงส์แรงมากโดยมีขั้นตอนและวิธีการดังต่อไปนี้ อุปกรณ์สรงน้ำพระที่บ้าน 1. ผ้าเช็ดทำความสะอาดพื้นใหม่หรือฟองน้ำสะอาดสะอาด 2. ขันใส่น้ำสำหรับเช็ดทำความสะอาดทั่วไป 3. โต๊ะที่ประดิษฐานชั่วคราว 4. พานและถาดรอง 5. เครื่องหอมได้แก่ดอกไม้หอมพวงมาลัยน้ำหอมน้ำอบน้ำปรุง 6. ขันใส่น้ำสำหรับสรงน้ำพระ ขั้นตอนการสรงน้ำพระที่บ้านมีดังต่อไปนี้ 1. อัญเชิญพระพุทธรูปมาเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าผืนใหม่หรือฟองน้ำสะอาดทีละองค์ ถ้าหากเป็นกรอบรูปให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดหมาดเช็ดให้เกลี้ยงเกลา 2. อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งหมดไปประดิษฐานไว้ที่พานโดยมีถาดรองบนโต๊ะที่ประดิษฐานชั่วคราวพร้อมทั้งประดับประดาโต๊ะด้วยดอกไม้หอมกลีบดอกไม้และพวงมาลัย 3. เตรียมเครื่องหอมโดยโรยดอกไม้หอมพวงมาลัยน้ำหอมน้ำอบใส่ในขันน้ำสะอาดไว้สำหรับสรงน้ำพระ 4. ทำความสะอาดที่ประดิษฐานองค์พระประจำบ้านคือหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาที่ประดิษฐานองค์พระให้สะอาดสะอ้าน 5. ตั้งจิตอธิษฐานสรงน้ำพระโดยนำขันน้ำใส่เครื่องหอมสรงที่พระพุทธรูปครบทุกองค์พร้อมกับกล่าวขอขมาดังต่อไปนี้การกล่าวคำขอขมาก่อนสรงน้ำพระที่บ้านการกล่าวขอขมาก่อนทำความสะอาดหิ้งพระเพื่อไม่ให้เกิดโทษภัยก่อนอัญเชิญพระพุทธรูปไปประดิษฐานที่สรงน้ำชั่วคราวให้กล่าวขอขมาเพื่อไม่ให้เกิดโทษโดยตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวคำว่าระตะนัตตะเยปมาเทนะทวาระตะเยนะกตังสัพพังอะปะราทังขะมะตุงโนพันเต คำแปลมีความหมายว่า กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อกล่าวเสร็จแล้วจึงอัญเชิญพระพุทธรูปไปยังที่ประดิษฐานชั่วคราวได้ เพื่อทำพิธีสรงน้ำพระขั้นตอนต่อไป เริ่มสรงน้ำพระพุทธรูปด้วยน้ำสะอาดที่ปรุงด้วยเครื่องหอม โดยตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า อิมินา สิยจะ เนเนวะ โรโค โสโก อุปัทโว นิพพันตุ สัพพโส เอเต สุขี โหนตุ นิรันตรัง คำแปลมีความหมายว่า เดชะ ข้าสรงน้ำ พระชุ่มฉ่ำ ตลอดกาล ทุกโศก โรคภัยพาน อันตรธาน เป็นสุขเทิน เป็นการกล่าวคำอธิษฐาน เมื่อกล่าวเสร็จแล้วก็ตักน้ำสรงพระพุทธรูปให้ครบทุกองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับทุกคนในบ้าน และยังส่งผลทำให้จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีความเจริญงอกงามในชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ